วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่นี่นะครับ แหลมเสด็จ จังหวัดจันทบุรี เรามาชมบรรยากาศโดยรอบที่ แหลมเสด็จแห่งนี้นะครับ หาด แหลมเสด็จ เรามาดูกัน อันดับแรกเราจะเข้าไปชมที่พิพิธภัณฑ์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ที่อควาเรียมแห่งนี้ ไปกัน เดินอีกนิดหน่อยครับนี่ประตูทางเข้า ตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้ก็ต้องมาลงชื่อก่อนนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ปลาค้างคาวครับมุมนี้ครับ
ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่ทำไมปาก
โอ้โห มันหิวอย่างงี้ลูก ปลาค้างคาว ปลาอุบหิน ปลาวัวหางพัด มาดูปลากระรอกลายแดง โอ้สวยจริงๆ มีปลาโนรี
ปลาอะไร
มีปลาขี้ตังเบ็ดคลีบเหลือง
เอาวงมาดูนี่ ปลานิโม่
แล้วก็มีปลาค้างคาวด้วย
ปลานิโม่ปลานิโม่
ไหนลูกไหน เป็นปลาการ์ตูนดำไงลูก
ปลาการ์ตูนแต่ลูกมีดีโม่เลย
นีโม่เหรอ
นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
อ๋อเขาชื่อนีโม่เหรอลูก
ใช่มัน
เป็นปลาการ์ตูนครับ
มีตัวหนึ่งที่มันเป็นสีส้มกับสีขาว
ใช่ใช่ใช่ ปลาการ์ตูน
แล้วปลากระเป้ามันเดนไปตั้งแต่ตอน
โอ้มันเด็ดนานแล้วลูก จนแห้งกรอบแล้ว
มีรูให้เข้าอยู่นั้น
ตัวนี้คือปลาตะคองเหลืองครับ
นี่มันจะเห็นเป็นปลาเลย
ถัดจากปลากระดูกอ่อนก็มาที่ปลากระดูกแข็งที่มุมนี้ครับ เข้าไปชมข้างในกัน ไม่มีนะครับ เอ้าเอ้าเอ้า
อะไร
นั่นไงลูก นั่นไง โอ้ มันหลบซ่อนอยู่
อะไร
ปลากระพงข้างปาน
ตรงไหนอะ
นะมันหลบซ่อนอยู่ที่ทรายไง ไปดูใกล้ เห็นไหม
ไม่เห็น
อุ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไงกูว่าแล้ว ดูหน้าน้อยกระพงขาว นี่ไง ปลาเก๋าจุดน้ำตาล
ป่า
ปลากระรอกลายแดง มีปลาข้าวเม่าด้วย
ใช่อันนั้นอะไรข้างบน
เห็นไหม นี่ปลาดาวกำลังเกาะที่ผนังอยู่
ธาตุนั้นล่ะ
ตัวนี้คือปลาวัวดำ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นปลาหางกิ่วครับ ปลาดอกหมาก ตัวนี้เป็นปลาอะไรลูกดูดิ
เนี่ย
ปลาแดงปลาขาว
มา ดูส่วนเอาเตาจริงหรือเตาปลอม
ใช่เต่าจริง แต่ว่าเขาตายแล้วสตาร์ฟไว้ นี่กระพงข้างปาน ข้าวเม่าน้ำลึก
ใช่ตัวนี้นะข้างในนู่น
อู้ ปลาไหลโมเล่ก็มีลูก เห็นไหม
เห็น
อยู่ข้างในนู่น นู่นนู่น
อยู่
โอ้โห ปลาไหลโมเล่ยักษ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา
The Big ปลาจระเม็ดทอง น่ารัก ปลาหมูสีแก้มแดง โอ้ หลากหลายพันปลาครับท่านผู้ชม มาที่อ่าวคุ้งกระเบนก็มาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ หรือ KKB Aquarium
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นี่มันถึงจะเห็นชัดกว่า
คนเก๋า ตรงไหนลูก
ตรงนี้ต่ำ
คนเก๋าโอ้โห
เอาโว้ย อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย
ปลาเก๋ายักษ์ครับท่านผู้ชมเอ้ามีกระเบนด้วยลูกดูกระเบนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็เป็นยักษ์
กระเบนยักษ์โอ้โห
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
หลากหลายสายพันธุ์ครับ
ฉลามอยู่ไหน
ฉลามอยู่ตรงนี้ลูกรูปปิตรูป
โอ้มีหลายตัวเลยตรงเนี้ย
สวยจริงนะครับ สำหรับ KKB Aquarium ก็มาเที่ยวชมได้นะครับหยุดเฉพาะวันจันทร์นั่นเองใครมาที่อ่าวคุ้งกระเบนก็มาเที่ยวชมได้เลยนะครับ
มันเป็นอะไรทำไมต้องดีจัง
อ๋อตรงนี้คือส่วนที่ตายแล้วนะครับมาแสดงโชว์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นประเภทหอยลูก ไป
อันนี้อะไร
ประเภทหอยครับมีหอยชนิดต่างๆที่อยู่ในทะเลของไทย
โอ้โหหาทางออกไม่เจอ
นี่ไงทางออกครับ ตรงนี้คือแผนที่ท่องเที่ยวของอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตรงนี้ก็คือ วัดแหลมเสด็จนั่นเองครับ น้ำใสสะอาดดีมากครับ บรรยากาศบริเวณปลายแหลมเสด็จแห่งนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ลมเย็นสบายดี ประกอบกับบริเวณนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนั่นก็คือสถานที่วัดแหลมเสด็จนะครับ ตอนนี้ลมทะเล พัดเข้าฝั่ง คลื่นก็เข้ากระแทกฝั่งเย็นสบายดีเลยนะครับนี่